อู้อยู่อยู่ครับอยู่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  อู้ขอใส่งามอีกแล้วครับ อู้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  อู้ของามอีกแล้วครับใส่งามอีกแล้วมันมาแล้วครับวันนี้เศร้านี่ นี่เขียดทำงานแล้ว ข้างหน้าพุ่นกระเสียงปลาดิ้นอีกแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกัน อู้มีตัวครับมีตัวนี่ครับนี่นี่นี่ ใส่งามครับใส่งาม นี่ครับโอ้โห สามทิดชาแนลเถ่าแต่เขียวแต่ยังนุ่มสวัสดีครับผม ครับแรกนี่สามทิดกับผ้าพี่ผ้าน้องเฮามาออกมาปักเบ็ดคือเก่าพี่น้อง ครับก็ได้เวลาแล้วครับได้เวลาพาพี่ผ้าน้องเฮามาหาอยากหากินแล้วครับ ครับก็หลังจากฝนมาได้ตกไปช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายสามโมงสี่โมง แล้วก็ลิ่นลิ่นมาเรื่อยๆครับหอดหาโมงกว่า สามทิดก็นึกว่าจะสิบ่ได้ออกมาหาอยากหากินแล้วครับเพราะฝนมันบ่หยุดเนาะครับ ก็เลยออกมาค่ำจังน้อยรอให้ฝนมันหยุดครับ หมายเฮากันนี่แหละครับด้านหลัง เอฟ ซี เฮานี่ละ ทัดขึ้นไปจากหมองเก้าเฮาจังน้อยนะครับสามทิศก็หาอยากหากินอยู่ แถวนี้แหละครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆเฮาอย่าฝ่าเปิดฝ่าเบื่อนะครับเพราะว่าปกติสามทิศก็หาอยากหากินอยู่แล้วครับ เหยื่อมื้อนี้เฮาใส่เป็นเหยื่อเขียดหมูครับ ก็ไต่มาตื้มกัน กับเหลือจากมื้อนั้นจากเล็กจากน้อยครับ ตัวใดมันใหญ่สามทิศก็สิคัดออกนะครับ สามทิศก็เลยเอา เหยื่อกิริดมานำครับห้าเทื่อเหยื่อเขียดหมูบ่พอเพราะว่าสามทิศนับเบิ่งก็มีประมาณ ยี่สิบสามสิบกว่าตัวเนาะครับ เบ็ดกับเบ็ดชุดเก้านี่ครับเบ็ดสี่สิบหลังเบ็ดใส่ในหน้าเนาะครับ ครับสามทิศก็สิจอดรถไว้นี่แล้วครับเราก็สิใส่ขึ้นไปนี่เนาะครับเนาะไปบ่พูดพันทำเพศครับเดี๋ยวมันสิคำก่อนลุยลุยลุยพี่น้อง ไปครับลุยกันเลย เอาเงี้ยจิ้งหรีดลงก่อนเนาะครับ เดี๋ยวจะเอาเงี้ยเขียดตามมา นี่ครับต้นตาล คลิปที่แล้วสามทิศพาพี่พ่อน้องมาปักย้อนครับอันนี้ ตัดขึ้นมาอีกครับ นู่นนู่นตะเวนไกลรับผู้แล้วครับ ไกลสิรับผู้แล้วแล้วไกลรับผู้แล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้ว เดี๋ยวสามทิศที่พา เอฟ ซี เลยครับเพื่อนๆปักสามหลังซ้ำนี่พ่อเด้อครับสามทิศที่เฝ้าปักเพราะว่ามันค่ำแล้วครับแต่เว้นมันรับผู้แล้วครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับ นี่ครับตะวันมันสิรับผู้แล้วครับแต่เว้นสิรับผู้แล้ว หมอกก็ขึ้นครับถึงผู้ ไปเฝ้าปักครับ ครับก็ได้ปักมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับเป็นเงี้ยเขียดครับ สามทิศใส่เงี้ยเขียดเนาะครับปักเงี้ยกิ่งเหรียญมาได้ประมาณสิบกว่าหลังก็เลยเอาเขียดลงครับ เขียดก็เลยอยู่ประมาณสี่ห้าตัวนี้ครับ เขียดกับค่อนข้างสีตัวใหญ่พี่น้อง ไม้กับค่อนข้างสี ปักยากจังน้อยครับเพราะว่าเขาทางบนข้างบนนี่ครับข้างเทิงนี่มันงามเนาะครับเนาะเพิ่น วานตั้งแต่หัวปีครับเขางามหาช่องลงปักเบ็ดยากย้อนเบ็ดลงยากครับ ไปสามทิศสิพาพี่พ่อน้องเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้สามทิศก็สี เฝ้าไปจับเขียดโม่ไต่เขียดโม่ตื้มกันอีกจักเล็กจักน้อยครับ เพราะว่าสิใส่เขียดโม่เลยเนาะครับขึ้นนี่เราก็แม่งกันหลายครับนี่เปิดไฟก็บ่ได้แม่งหลาย ไปครับสามทิศสิพาพี่พ่อน้องเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาพอกันตอนยามเนาะครับ ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องย่ามมื้อคืนครับ ครับก็ได้เวลาเฮามาเช็คเบิ้งเบ็ดแล้วเนาะครับเนาะก็หลังจากเฮาทิ้งช่วงไปประมาณจักชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง สามทิศก็ได้ไปหาจับเขียดโม่มาตื้มกันครับ เพราะว่า เนี่ยเขียดโม่มันเหลืออยู่ประมาณสองสามตัวครับ ก็ได้มาประมาณจัก ยี่สิบกว่าตัวนี่แหละครับเกือบสามสิบตัวเทิงใหญ่เทิงน้อยเนาะครับสามทิศเอาเอาหมด ก็คิดว่าสิพ่ออยู่ดอกครับเพราะว่าเบ็ดเฮาประมาณสี่สิบหลัง ก็คือสิบ่ร้อนหมดดอก สามทิศบ่ได้เอาจิ้งหรีดมาเลยครับเอาไว้บ้านเลยบ่เอามาครับเสียวท้ายเป็นเงี้ยเขียดหมดครับ นี่ครับตอนนี้ก็พระจันทร์หรือว่าดวงจันทร์ก็กำลังสิขึ้นมาแล้วครับนี่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงข้างขึ้นเนาะครับประมาณสองคำครับขึ้นสองคำเนาะ นี่ครับกำลังขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็ มีเมฆมาบังดีอยู่ครับ เป็นขึ้นเดือนง่ายครับ นี่ครับเขียด ได้มาแล้วครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมึงดูพุ่น ดงเด้งดงเด้งอยู่ อันนี้ได้กบมาตัวหนึงครับเอาไปตื้มกับเขียดใหญ่ที่ห้องแยกไว้ ให้ยายนั่งแกงขัวนะครับ คิดว่าสิพ่ออยู่ดอกพี่น้องเขียดยี่สิบสามสิบตัวนี่ ก็คือสิบ่ร้อนปานนั่นดอก นี่ครับอุปกรณ์สามทิศไปหา จับเขียดกันนี่แหละครับนี่ เป็นขวด ตบเอาครับนี่ ตบให้เขาเข้าทางนี่ เพราะถ้าเขาเข้าไปในขวดก็สิไหลลงมาในถุงเขียวนี่ครับ มันหลายหลายเขาจัง ค่อยเทเอาครับ สิไปย่างจับย่างคุบบ่ได้ครับเขียดทางบ้านสามทิศแคะแห้ง หรือว่าเปียวแห้งนะครับเปียวแคะแห้ง ต้องใส่แบบนี้ครับ ถ้าเขาสิคุ้นกับผุดแล้วครับเวลาช่วงฝนตก แต่ย่ำนี่ก็ต้องใส่ไม้แบบนี้ครับ ไปบ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องเฮาเข้าไปเบื้องไม้ เข้าไปตรวจสอบในตีต้องสงสัยกันเลยครับ ครับพี่น้องกับเขามาหอดไม้เขามาหอดพื้นที่ต้องสงสัยแล้วครับ หลังแรกยังสบายดีครับเขียดยังอยู่ครับ ทองขาวปานวานอยู่ครับ หลังนี้เป็นเงี้ยจิ้งหรีดครับเงี้ยหายครับเดี๋ยวเฮาเขียดเปลี่ยนไว้เลยพี่น้อง หลังนี้เงี้ยก็สบายดีครับขึ้นไปทั้งกอเขาพี่น้อง เขาลงก่อน หลังนี้เงี้ยหายครับเป็นเงี้ยจิ้งหรีดเดี๋ยวเปลี่ยนเขียดไว้ครับพี่น้อง ครับตรวจสอบพื้นที่มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับยังบ่พอผู้ต้องหาอยู่พี่น้อง เขียดกะ ห้อยป่ามาตีอยู่ครับป่าน้อยป่ายังมาตี มันสิแม่นเงี้ยเฮาตัวใหญ่โพดก็บ่รู้คือกันครับอันนี้ก็ตีคือกันครับ ตายแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเขียดครับ ครับกำลังจากเข้าได้เข้าไปตรวจสอบในไม้ เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ต้องสงสัยแล้วครับบ่พอตัวผู้ต้องหาเลยพี่น้อง คือนี่ฟ้าวแล้วครับแห้วแล้ว ห้อยตีอยู่ครับห้อย ปลาน้อยหรือว่าปลาใหญ่หรือว่าปูก็บ่ฮู้ดอกครับห้อยตีเขียดอยู่ เนี่ยเฮาตัวใหญ่โพดบ่พี่น้องก็บ่บ่บ่น่าสิเกี่ยวนะครับใหญ่ก็บ่ใหญ่แห้ง พุ่นละครับ สงสัยก็สิเป็นมื้ออื่นพุ่นละ จังสิพาพี่พาน้องเฮามาลุ้นอีกรอบครับ เนี่ยเขียดมันอาจสิกินเด้อครับน้ำ ปักเบ็ดน้ำหน้าเขานะครับนี่ครับพระจันทร์ ก็กำลัง ขี้ฟ้าก็ไหลออกจากพระจันทร์แล้วครับนี่กำลังเห็นแสงแล้วครับนี่ แจ้งแล้วครับ บอสพอตัวผู้ต้องหาครับพี่น้องขึ้นนี่เฝ้าแล้วครับขึ้นนี่แห้วขึ้นบ้านมือเป้าแล้วครับ ก็บ่เป็นหยังครับเขายังมีอีกรอบหนึ่งรอบมืออื่น รอบมาเก็บมากู้เบ็ดเนาะครับ ไปครับสิพาพี่พาน้องเฮาเข้าบ้านไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า พักผ่อน นอนพักผ่อนมืออื่นเช้าก็จังสิมาเก็บมากู้เบ็ดเนาะครับ คืนนี้เฮากะขึ้นบ้านมือเป้าแล้ว นะครับการหาอยากหากิน มีหมานมีบ่หมานครับ ไปครับพี่น้องเข้าบ้านมานี่ เอาครับค่ำคืนนี้สามทิศกะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮา มาสุขูสุขคนละครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครับกะอรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องเฮายามมื้อเช้าครับ ครับก็ได้เวลาเฮามาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับ ตอนนี้พระจันทร์ก็ยังอยู่ ช่วงประมาณ บ่ายสามโมงสี่โมงนี่แหละครับบ่ทันได้รับ ขอบฟ้าครับ นี่ครับ ยัง อยู่เทิงฟ้าอยู่ครับ ส่วนทางพี่ก็สิเป็นทาง ตะเวนหรือว่าดวงอาทิตย์เท่าขึ้นครับก็เห็นแสงขึ้นมาแล้วครับช่วงนี้ก็ตีห้ากว่าๆพี่น้อง ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องเข้ามาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับหลังจากเมื่อคืนเขา เขามาตรวจสอบในพื้นที่ต้องสงสัยตรวจสอบในหมายเนาะครับ กับผมมีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องเขาได้ลุ้นน้ำกันเลยครับ ก็ยังมีอีกช่วงเช้าครับสิพาพี่พาน้องเขามาเก็บมากู้เบ็ดบัดนี้ครับ ไปเข้าไปในหมายไปในพื้นที่กันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า สามทิดกะตากตะฝนลายเสียงกะเป็น ทรงบ่ดีครับ ก็กินยารัดไว้แล้วล่ะพี่น้อง เช้ากับเช้าหมอกหนาๆครับหมอกหนาๆอากาศเย็นๆเช้านี่ หลังแรกเข้าบ่แหกหมานครับเขียดกันยังอยู่ครับนั่นเก็บกู้เบ็ดไปน้ำเลยครับ หลังสองเฮาเงียก็หายครับ แนมไปหลังนั้นต้องมีอาการครับ เป็นเบ็ดหมูหมูพี่น้องเบ็ดหมูหมูเบ็ดจมๆ นี่ครับ เดี๋ยวเช็คเบ้างครับ โอ้ปลาครับ แต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้องปลาช่อนครับปลาช่อน เสียชีวิตแล้วครับคาดว่าเสียชีวิตใน ที่เกิดเหตุ เก็บครับแต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้องมันมันแล้วครับ นี่ครับแต้มแรกเข้ามาแล้วครับ มันมันครับบอกขึ้น บ้านมือเป้าแล้วครับ ครับพี่น้องเสียงปลาดินอยู่ข้างหน้าครับ ไปเบิ้งดูครับมันติดเบ็ดเฮาบอกมันมาสวบมากินปลาซื่อๆ อู้เบ็ดแสดงอาการเลยครับ นี่ครับเบิ้งดูครับเบ็ดหมูบลง หมูบลงเลยครับนี่ ปูขึ้นยังครับ เดี๋ยวตรวจสอบบ้างครับตรวจสอบในพื้นที่ต้องสงสัยบ้างครับ อยู่บ่อยู่บ่คือหมูแห้งแท้ อยู่อยู่อยู่ครับอยู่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  อู้ยขอใส่งามอีกแล้วครับ อู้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  อู้ของามอีกแล้วครับใส่งามอีกแล้วมันมาแล้วครับบานนี้เศร้านี่ นี่เขียดทำงานแล้ว กินเลิกอยู่ครับ นี่ครับ เตรียมสองเข้ามาแล้ว โอ้โหใส่งามครับใส่งามใส่เครื่องโล่เลยครับนี่ กินเลิกอีกแล้วครับเดี๋ยว ตัดเบ็ดเลยครับ มันมาแล้วมันมาแล้วเศร้านี่ นี่ครับแต้มสองห้องงามๆเลยครับโอ้โหใส่จับโบเลยครับ เดี๋ยวตัดเบ็ดเลย กินเลิกครับหมานมาแล้วครับแต้มสองครับ บอกเขาเพิ่นมุนหมดเลยครับเดี๋ยวเทียบ พื้นที่ให้เพิ่นก่อน นี่ครับพื้นที่เกิดเหตุครับ ได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วครับ ไปกันต่อครับ ข้างหน้าพุ่นกระเสียงปลาดิ้นนี่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกัน โอ้มีตัวครับมีตัวนี่ครับนี่นี่นี่ ใส่งามครับใส่งาม นี่ครับโอ้โห ขาวจุนพูน เดี๋ยวล้างน้ำก่อนครับกินเลิกอยู่ สีคือน้ำเลยครับนี่แต้มสามเข้ามาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วแต้มสามมาแล้ว ใส่งามครับใส่งาม เนี่ยเขียดทำงานแล้วครับ เขียดทำงานแล้ว นี่ครับแต้มสามครับมันๆครับ อย่ามาเครื่องหนึ่งครับหมานมาสามแต้มแล้วโอ้ บ่แหวแล้วครับเศร้านี่บ่แหวแล้วบ่ขึ้นบ้านมือเปล่าแล้วครับมีแต้มมีตัวให้ พี่น้องเขา เอฟ ซี ได้เห็นแล้วครับ เนี่ยเขียดทำงานครับเนี่ยเขียดทำงานใส่งามๆเลยครับป่า หมอกกันนะพี่น้องผมดู มีแตะหมอกเลยครับนี่ หลังจาก ฝนตกไปครับ หนาตึ๊บเลยครับ หลังนี้นะสงสัยพี่น้องเบ็ดขาดเลยครับนี่ ขาดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ เป็นปูหึงงูบ่ครับนี่ แต่ว่าเบ็ดบ่หมูบ่จมครับ น่าสงสัยมากๆครับ บ่เห็นตัวผู้ต้องหาเลยครับ เดี๋ยวไปมีความเคลื่อนไหวครับมันเขียดมันหยังดึงเบ็ดครับ หลังนี้ครับ โอ้ใส่มินิครับนี่ครับ เห็นตัวไปพี่น้องใส่มินิใส่มินิ นี่ครับแต้มซี่ครับ เดี๋ยวเก็บเอามันเข้าไว้ก่อนครับ มันตัวน้อยไรเข้าไปปล่อยสาหน้าโคกก็ได้ครับ เก็บมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับบ่มีอย่างครับผู้ต้องหาไว้ตัวท่านครับ เออ อ๋อเพิ่งดูครับ ว่ามันบ่มีอย่าง อีปูกิน ปลาน้อยแล้วครับนี่ ใส่มินิครับ กินเครื่องในมันเลยครับ แต้มหาเขาครับมันๆมาแล้วครับหลังสุดท้ายท้ายสุดครับส่งท้ายครับ ครับเป็นไดเศร้านี่เก็บกู้เบ็ดกับสามทิศครับ บอกขึ้นบ้านมือเปล่าเราพี่น้องมีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องเขาได้ลุ้นกันอยู่ครับ หลังจากเมื่อคืนเขามายามแห้วครับแห้ว เงี้ยเขียดทำงานตอนดึกๆครับย่ำเศร้ามีแต้มมีตัวให้พี่น้องให้ลุ้นครับนี่ครับสรุปผลงานครับ ถ้านับรวมหมดก็หาแต้มครับนี่ ใส่ งามๆนี่สามตัวครับแล้วก็ใส่มินิอีกสอง เดี๋ยวไปฮอดบ้านสามทิศที่สรุปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้หมอกก็ยังแห้งอยู่ ยังขาวโพลนอยู่ครับหนาตึบอยู่ครับนี่ นะครับการหาอยากหากินวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ มีมือหมานมือบอ มียามใดยามบอครับบ่ได้ยามหนึ่งก็ได้ยามหนึ่งเนาะครับบ่ได้มือหนึ่งมือไม่ก็ได้คือเก่าครับ สามทิศก็หาพอได้อยากได้กินครับบ่ได้หาขายหาซื้ออีหยังครับ ไปครับเข้าบ้านบ้านนี้มันที่สวยครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ ที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกัจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ มาครับเช้านี้ มามาหอดบ้านแล้วครับเดี๋ยวสามทิศติดถ้วยเท่พี่ให้น้องมาอีกทีนึงครับ นี่ครับ นี่ อ่าแต้มครับอันนี้ง่ายก็มูครับอันนี้ยังไม่ทันตาย นี่ตายครับ สรุปให้เบิ้งแล้วเด้อครับ